ตอนนี้เราก็มาเริ่มทำรั้วมะขามนะคะ
สวัสดีครับ ดีเดย์จากช่องดีเดย์ Channel นะครับ หลังจาก เราทำหลักเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ไปเหลาไม้ปิ้งไก่เรามานะครับ <laughs> ไม่ใช่ ไม้ที่จะมาทำเป็น เขาเรียกอะไรนะ
ทำรักกันแหละ
ครับผม
เออ
ดีเดย์ก็ไม่รู้ว่าเป็นรั้วหรือเป็นอะไรนะครับ ก็คือเราเรียก หลักก็แล้วกันครับ <laughs> เรียกรั้วก็แล้วกันครับ นะครับ ก็จะฝั่งนี้จะทำเป็นทรงนี้นะครับ ครับผม
อะไร
อะไร ครับผม เราจะทำเป็นแนวแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเราเอาเมล็ดมะขามมาโรยกันมาปลูกกันนะครับ เดี๋ยวดีเดย์ทำไปเรื่อยก่อนนะครับ โอเคครับ
หนูไปไล่น้องหมาดิน้องหมาเข้ามาแล้วหนู
อะไรนะ
หมา กลัวน้องหมา เอามานั่งตรงนี้กันไหมอ่ะ มันจะล้ม มองมองมอง
เจือ
เออ
ทำไมมันเป็นโซเซลออกเซลออก
ไหนดูสิ นี่เก็บเชือกฟางให้ก่อน
<laughs>
ไปเก็บเชือกฟาง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มา อย่าดึงลูกอย่าดึง
นานี่เมนา อาปู อา อันนี้หาม
เอาตังมาเนี่ย
หืม
เอาเก้าอี้นะครับมา
บ่ มันใหญ่ยาก
เอา <laughs> จ้า อ๋อ มีรับโรงเรียนตอนเย็นด้วย
หอม กินไหมนะ ไหน ชู
มันบ่กากบาทอ่ะ
อืม
มันบ่กากบาท
เออมันได้สำนี้มันเวลามันตอกอ่ะมันแล้วแต่มันจะเป็นเด้อ
อ๋อ อ๋อ อ่ะหนูอ่ะ
ไหน
ออกเนี่ย ออกมาจากสวนสิออกมา น่ะ ปืนน้องอ่ะ น้องตา จะทำอะไรคะเห็นดอกไม้ <laughs> ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปเด็ดดอกไม้เลย
เต้นดิจึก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 
เดี๋ยวเพิ่งจะจับเด้อ
เดี๋ยว นี่ไง
ฮะ
ง
อะไรอ้อม่วง <laughs> มะม่วงเหรอ
นี่ไง
อะไร ดอกไม้
บุญ นี่ไง
อ๋อค่ะ
นี่ นี่ม่วง
ม่วง
ม่วงมะม่วงอ่ะ
ม่วงที่ไหนสีเขียว
อืม
นี่ไง เสือ นี่
ตอนนี้เริ่มจะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดแล้ว
หนูเอาไม้ตัวนี้พ่อนี่ไม้อ่ะ ไปเร็ว อ่ะ เอามา เอามา
แนวรั้วนี้จะเป็นการออกแบบของ OL Channel นะครับ
ค่ะเอาแอลชแนลสองอันแรกค่ะ <laughs> ข้างหลังมันไม่ใช่เลย
<laughs>
เป็นสามเหลี่ยมทองคำละคนไทยจะชอบสามเหลี่ยมจริงๆค่ะ ติ๊กดีติ๊กดีติ๊กดี
ไม่บ่พอเลยครับ
ฮะ
สงสัยบ่พอปะ
มันมา ทำเพิ่มไหม
ครับเดี๋ยวก็ให้มันหมดก่อนเอา ใจเย็นสิครับ
เอาแอลทำให้ เหมือน
มดจะกัดวะลูก มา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 
มุกตาเดี๋ยวแม่จะพาไป เดินเล่นไปดูสวน ดาวเรืองนะพ่อทำนี่เสร็จก่อนเราเข้าไปดูสวนดาวเรือง ของบ้านกกตูม หนูหนูหนู
นี่นะ
อย่าลูกอย่า อันนี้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 
มุกตา
ไหนน้อไหนน้ออยู่ ไม่เอาลูก เราดูของเราดีกว่าไหมของดาวเรืองอ่ะเนาะ สวัสดีค่ะหรือยัง อ่ะสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีเอาทำใหม่ทำใหม่ทำมือสวยๆก่อน สวัสดีค่ะทำมือสวยทำยังไง สวัสดีค่ะ อ่ะยิ้มหวานก่อน ยิ้มไงยิ้มหวาน <laughs> โอเค